ตอนนี้น้องแฟนก็อยู่ที่เซนโตซาแล้วนะคะ เรามาเล่นบันจี้จัมป์ซึ่งรู้สึกตื่นเต้นมากทุกคน
Hello, hello, welcome
สวัสดีค่ะ มาโดดบันจี้จัมป์ค่ะ อันนี้ก็เป็นทะเลบ้านเขานะคะ ก็เลย feel นี้ feel พัทยา สุดท้ายพอไปถึงโรงแรมเว้ยมันน่ากลัวมากทุกคนมันเหมือนเป็นโรงแรมเหมือนม่านรูดอะเตียงอย่างเงี้ยผ้าปูที่นอนอะเป็นเหมือนเป็นคราบสีดำๆแบบไม่สะอาดอะทุกคนถึง Universal นะคะ ฝั่งนู้นคือฝั่งที่ไม่ได้ซื้อตั๋ว Express นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีตั๋ว Express เราก็เลย ได้เล่นเลย อันเนี้ย มันคือเล็กสุด อันนี้น่าจะเป็นหัวเด็ก อันนี้หัวฉัน โอ้คุณพระเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผากของดิฉัน สวัสดีค่ะทุกคนฟักแฟงเองค่ะ ตอนนี้ฟักแฟงกำลังอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มาอยู่วันที่2แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่าย vlog เลย เพราะว่าวันแรกอะคือยุ่งมาก หลังจากถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็มาหาอะไรกินก็มากินนี่เลย เป็นเหมือนแบบแกงกะหรี่ของที่เนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูว่าอร่อยไหม อันนี้จะเป็นเหมือนแบบแกงกะหรี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกชิ้นทอด แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบ feel ลูกชิ้นทอดอะทุกคน เราก็จะมาลองกินหมูสะเต๊ะกัน ที่บอกว่าเหมือนหมูสะเต๊ะเมื่อกี้
Yeah, you want to join? Yeah.
My girlfriend loves Avatar.
Ah, does he? Oh, perfect. Yeah.
มันหมูสะเต๊ะจริง
It's a very long river.
3 hours, yeah.
หมูแดงตอนที่มาก็คือกังวลว่าอาหารจะไม่อร่อยเพราะว่าเหมือนแฟนพี่ชายบอกว่านางเคยมาสิงคโปร์แล้วอาหารที่สิงคโปร์มันรสชาติจืดไม่ค่อยอร่อยแต่เนี้ยโชคดีที่ว่ามีเพื่อนเป็นคนสิงคโปร์ไงเขาก็พามากินแต่ของอร่อยสิงคโปร์เลย
Yeah.
ด้วยความที่เมื่อกี้กินแล้วแต่ไม่อิ่มเราก็เลยมากินใหม่จ้ามาอีกร้านหนึ่งเป็นอันนี้ เป็น feel แบบว่าเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวกุ้งปกติไม่ค่อยกินไส้นะ ก็ไม่ชอบอยู่ดีก็ไม่ชอบอยู่ดี สรุปก็คือลองกินแล้วก็ไม่ชอบอยู่ดีแต่มันอาจจะอร่อยไงสำหรับใครบางคน แต่ว่าเส้นอร่อย ตอนแรกอะน้องแฟนก็จองตามใน Agoda อะไรเงี้ยก็ไม่รู้แหละว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายพอไปถึงโรงแรมเว้ยมันน่ากลัวมากทุกคนมันเหมือนเป็นโรงแรมเหมือนม่านรูดอะจริงๆมันไม่ได้ถูกนะเพราะแฟนจองไปทั้งหมด3คืนก็ประมาณ10,000 กว่าบาทก็เท่ากับว่าเราสามารถนอน โรงแรมหรูๆในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอะแต่เนี่ยในใจก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่พอไปถึงจริงๆอะเตียงอย่างเงี้ยผ้าปูที่นอนอะเป็นเหมือนเป็นคราบสีดำๆแบบไม่สะอาดอะทุกคนแต่นี่ก็รู้สึกว่าแบบสงสัยคงต้องย้ายแหละแล้วโชคดีเหมือนเพื่อนของเนี่ยนางจองโรงแรมที่อยู่ใน Garden by the Bay ก็เลยมานอนกับเพื่อนนางแทนก็ดีกว่ากาแฟไปนอนโรงแรมแล้วมันเป็น feel โรงแรมม่านรูดของสิงคโปร์ทุกคนเดี๋ยวแฟนจะไปเล่นบันจี้จัมป์ด้วยบอกว่าเพื่อนไปกระโดดด้วยกันไหมนางก็บอกว่านางไม่กล้านางกลัว แต่ดิฉันกลายเป็นแบบสาวไทยกล้ากระโดดบันจี้จัมป์เนาะ วันนี้แฟนก็อยู่ที่เซนโตซาแล้วนะคะ จะมาเล่นบันจี้จัมป์ซึ่งรู้สึกตื่นเต้นมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่เขาอะเรียกว่าติดต่อ ตอนแรกเขาแฟนจองตอน4 โมง แต่ทีเนี้ยเหมือนพี่พนักงานอะเขาไปกินข้าวเขาเลยจะมาตอนมา4โมง15ซึ่งตอนนี้แฟนก็เลยเตรียมตัว ตอนแรกว่าจะถ่ายรูปก่อน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าไม่มีเวลาไง เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุด เพราะว่าตอนไปเล่นบันจี้จัมป์มันจะต้องใส่กางเกง เพราะว่าใส่กระโปรงเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยถนัด ไม่รู้ว่าเป็นไงรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน ตอนแรกอะเพื่อนอะก็ถามว่าเธอเคยเล่นพวกเกี่ยวกับกีฬาแบบนี้มาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็บอกว่าไม่เคยเล่น เขาก็ถามว่าทำไมถึงใจกล้า นี่ก็บอกว่าอยากลองอะไรที่มันท้าทายดูเสี่ยงๆดู นี่ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นอยากลองดู เพราะว่าช่วงเนี้ยรู้สึกเครียดๆด้วยเพราะทำงานหนัก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าฟักแฟงเหมือนนอนอยู่บนที่สูงตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของฟักแฟงด้วยในการเล่นบันจี้จัมป์รู้สึกแบบว่า อยากลองเล่นมานานแล้ว
Hello, hello.
สวัสดีค่ะ มาโดดบันจี้จัมป์ค่ะ
Welcome to Okay, I will take care of you now. Here we go. Are you ready?
ไปตรงนี้
Okay, bungee time in 5, 4, 3, 2, 1, go, go, go now. Yeah. Yeah. Yeah.
Make it last forever. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide.
ทุกคนรู้สึกสนุกมากตอนที่กระโดดลงมาตอนแรกอะมันเหมือนแบบตอนที่กระโดดลงมามันไม่หนักเอ้ยแต่ว่าพอกระโดดลงไปสักพักมันเหมือนหนักๆอะแล้วก็เด้งดึงแล้วทีนี้มันก็รู้สึกเหมือนเวียนหัวนิดๆจริงๆอยากโดดอีกรอบหนึ่งอยากโดดอีกรอบหนึ่งจริงๆคืออยากโดดอีกรอบหนึ่งสนุกมากเดี๋ยวขึ้นไปเอารองเท้าก่อน หลังจากนี้แฟงเล่นบันจี้จัมป์เสร็จแล้วนะคะแฟงก็ยังอยู่ที่เซนโตซาแล้วก็มาเดินเล่นที่หาดอันนี้ก็เป็นทะเลบ้านเขานะคะ ก็เลย feel นี้ feel พัทยา ทะเล feel พัทยาแต่ว่าสวยกว่าเพราะว่าที่นี่ไม่มีขยะเลยค่ะ คือสิงคโปร์มันเป็นเกาะแล้วก็เกาะนี้มันเพิ่งมีมาได้ประมาณ 50 ปี ปีนี้ก็ครบ 50 ขวบพอดีของเกาะนี้ ส่วนประวัติศาสตร์อะไรแฟนก็ไม่ค่อยรู้มากเดี๋ยวต้องลองไป search ดูนะคะที่วิกิพีเดียอะไรเงี้ย <laughs> คลิปแฟนไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ feel เหมือนพัทยาเลยเหมือนมาเกาะล้านอะประมาณนั้น คล้ายๆ แต่ว่าคนน้อยกว่าเกาะล้านแล้วก็ไม่มี เหมือนเรียกอะไรที่นั่งชายหาดอะไรเงี้ยอันนี้คือระวังสายไฟ อันนี้ระวังจมมันจะเป็นแบบเหวแล้วก็อันนี้ ก็คือระวังคลื่นซัดปลิว และอันนี้เราก็มาเล่นอันนี้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเล่นอันนี้ต่อ อันที่เมื่อกี้ที่แฟนถ่ายให้ดูมันจะเป็นเหมือนเครื่องเล่นที่เขาจะลงจากเขาอะแล้วเราก็ขับต่อมาประมาณนั้นเขาก็จะให้เรามา ใส่หมวกก่อนตรงนี้ แล้วก็มา เลือกอันสี อันนี้เพราะว่านางอะบอกว่า อันเนี้ย มันคือเล็กสุดอันนี้น่าจะเป็นหัวเด็กอันนี้หัวฉันก็คือไล่เลี่ยกันอยู่ในตำแหน่งไล่เลี่ยเนี่ยแฟนก็ขึ้นกระเช้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปจนข้างบน แล้วเราก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบนี้นี่เขาก็จะขับลงมา เวลาเล่นหิมะเขาก็จะให้เราขึ้นกระเช้าแบบนี้ แล้วก็ สไลด์ลงมา <laughs> ตอนนี้ก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะเดินไปไม่ได้เดินไปเรานั่งรถไฟฟ้าไปนะซื้อน้ำเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำก่อนแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไป Garden by the Bay ต่อค่ะ ซึ่งที่ Garden by the Bay มันก็จะมีเหมือน อวตารอะไรสักอย่าง something นี่ไม่ได้ดูมาเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และตอนนี้แฟนก็วางมาที่ Garden by the Bay นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้ว มันคือเหมือนกับว่าเราลองเป็นอวตารได้ในที่นี่ แค่นี้แหละ อันนี้เขาทำเหมือนมากเลยอ่ะ สวยมาก ทำแบบโคตรเหมือน แล้วตอนแบบขยับอะไรเงี้ยก็เหมือนลองเข้าไปดูข้างใน เหมือนมากทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาใน Garden by the Bay แล้วนะคะ มันจะเหมือนแบบ มันเหมือนจะแบ่งส่วนหลาย ๆ ส่วน แล้วก็ให้คนน่ะได้ดู แต่เนี้ยแฟร์เข้ามาในส่วนที่เขาเพิ่งจะจัดแสดงใหม่เป็นส่วนของ อวตาร หลังจากที่ไปเดิน Garden by the Bay จบนะคะ เราก็มากินข้าว ที่ร้าน这个叫什么名字？
这个地方吗？
มาที่ร้านเกลัง ซึ่งแล้วก็มากินข้าว อ๋อ อันนี้เป็นกบ อันนี้เป็นกบแล้วอันนี้ก็เป็นโจ๊ก อันนี้คือกบผัดเผ็ด ผัดพริก แล้วก็อันนั้นก็เป็นปลาย่าง นี่คือร้านที่เรากินเมื่อกี้ คนเยอะมากคน เมนูคือร้านนี้นะ ก็จะมีเมนูคล้ายๆของไทยเลยแหละ หอยทอดนี่ไง oyster omelette และนี่แฟนก็มากินขนมหวานต่อนะคะ ตอนแรกอะว่าจะกินพวกลอดช่องสิงคโปร์แต่ว่ามันไม่มี มันปิดแล้วส่วนพวกร้านอาหารเขาจะปิดตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่มก็ปิดแล้ว เพราะว่าด้วยความที่ขายดีเกินไง ไม่ได้เหมือนบ้านเราพอขายดีก็จะขายจนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็ไม่ได้เปิดทุกวันด้วย เป็นเรื่องที่รู้สึกแบบแปลกๆ เขาจะเปิดแค่จันทร์ถึงพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันแรกที่มาตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินข้าวมันไก่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปกินเพราะว่ามันปิดค่ะ มันร้านขายดีเกินก็ปิดไปเลย ก็รอกินขนมหวานจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วนะคะ เมื่อวานเราทำไปเที่ยวมาปรากฏว่า <gasps> โอ้คุณพระเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผากของดิฉัน ฉันตื่นมาแล้วฉันงงมาก มันเหมือนเป็นผด แต่ว่าพอจับไปอ่ะ มันไม่มีนูนๆอะไร มันเหมือนฟักแฟงแพ้อะไรสักอย่าง ซึ่งไม่รู้ว่าแพ้อะไร ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นวันที่2นะคะ แฟนก็อยู่ที่ ตรงนี้ Art Science Museum ซึ่งเรากำลังจะเข้าไป มันมีทั้งหมด 3 จุด แต่ว่าแฟนอะซื้อแค่ที่เดียวก่อนไม่รู้ว่าเป็นยังไง ถ้าสมมติว่ามันน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็อาจจะซื้อเพิ่ม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง วันที่2แล้ว แล้วก็แฟงแต่งหน้าเอาไอเนี้ย รองพื้นกบแล้วก็เนียนอยู่นะ ไม่ค่อยเห็นก็ถือว่าได้อยู่ ตอนแรกก็คืองงมากอยู่ดีก็เหมือนแบบเป็นผื่นอะคิดว่าน่าจะเกิดจากร้อนด้วยแหละ นี่แล้วที่นี่เขาจะมีให้วาดปลาด้วย อันนี้คือปลาที่ฉันวาดคือเขาจะเอาภาพพวกเนี้ยมาใส่ในนี้ แล้วก็กดสแกน แล้วจากนั้นมันก็จะไปขึ้นตรงโน้น เก็ตแหละ หาไม่เจอแล้วค่ะปลาของฉันไม่เจอแล้ว เพราะว่าบอกว่าปลามันน่าจะเป็นตัวแบบเล็กๆแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเต่าอ่ะมันจะตัวใหญ่ และตอนนี้ก็อยู่ร้านติ่มซำกินติ่มซำ มีน้ำจิ้มแบบเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ เป็นน้ำจิ้มพริก peach blossom อันนี้เป็นเหมือนหมูกรอบแต่ว่ามันจะเป็นหมูกรอบหวานๆ เราเป็นหมูกรอบหวานๆเลย มันเผาทอด ร้อน มันกินยังไง ข้างในเป็นหมู 里面是猪肉。นี่ก็เป็นที่ที่เรานั่งกินติ่มซำเมื่อกี้แล้วนั้นก็เป็นร้าน เรากินติ่มซำนี่เราก็กำลังจะไป Universal ต่อค่ะ ถึง Universal นะคะ แล้วก็นั่ง Grab มาเมื่อกี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นเครื่องเล่นกัน ซึ่งแฟนมีเวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมงจ้า เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วจ้า แล้วตอนนี้แฟนก็เข้ามาเล่นตัว Transformer นะคะ เขาก็จะมีให้ใส่แว่นอันนี้ด้วย เป็นน่าจะเป็นแว่น 3D ที่แบบว่าเคยมาสิงคโปร์เมื่อประมาณตอนประมาณม.1 ม.2 นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เล่นในเครื่องเล่นนี้ เพราะว่าเหมือนคนมันต่อคิวเยอะ แต่ว่าครั้งนี้แฟนซื้อเป็น บัตร Express มันก็เลยค่อนข้างที่จะไวกว่า มันเข้ามาแล้วก็ได้เล่นเลย เพราะว่านี่ไม่มีเวลาด้วย เข้ามาเล่น Universal ประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวต้องไป ที่หนึ่งต่อ ก็เลยไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ เข้ามาเล่นก่อน3 ชั่วโมง แล้วเมื่อกี้แฟนก็เล่น Transformer เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ไปเล่นบันจี้จัมป์มาก็รู้สึกว่าอะไรก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป feel Transformer มันเป็น feel เหมือนกับว่าเราเข้าไปนั่งเครื่องเล่นแล้วมันก็จะขยับขยับแล้วก็ให้เราดูจอ มันก็จะเป็น feel เหมือนดูหนัง 3D อะในโรงใหญ่ๆ เขาบอกว่าต้องเก็บกระเป๋าก่อน เราต้องเก็บกระเป๋าก่อน นี่ก็เป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งเป็นเครื่องเล่นมัมมี่ซึ่งน่าจะเร็วอยู่อันนี้ ฝั่งนู้นคือฝั่งที่ไม่ได้ซื้อตั๋ว Express นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีตั๋ว Express เราก็เลย ได้เล่นเลยเดี๋ยวจะต้องเก็บโทรศัพท์แล้ว เพราะว่าโทรศัพท์มันจะปลิวตอนถ่าย ค่ะตอนนี้แฟนก็เล่น Universal เขาหมดแล้วนะคะ ด้วยความที่ฝนมันตกก็เลยเล่นไม่ได้ครบทุกอัน แต่ว่าเล่นส่วนใหญ่ก็เล่นอันที่เขาแนะนำมาหรือว่าควรเล่นที่นี่หมดแล้วกำลังจะไปหาอะไรกินต่อแล้วค่ะและนี่ก็คืออาหารที่เรามากินนะคะ อันนี้เป็นข้าว
Dude, you must drag your pants down, like make your pants fall.
ผัด อันนี้เป็นซุป อุ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยหอยลายผัดพริกเผา
<laughs>
ตอนนี้กำลังจะไปสปาโก้แต่ว่าต้องมาชั้น 55 ก่อนแล้วก็ต้องขึ้นลิฟต์ต่อไปชั้น 57 ไปนี่ที่เราแค่ไป และตอนนี้แฟนก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะ ซึ่งเรือก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นวิวด้านบนมันก็สามารถดูวิวข้างบนได้ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีเป็น rooftop เป็น3ที่ ความรู้สึกวิวก็เหมือนอยู่บนตึกมหานครอยู่บนตึกมหานครไม่ต่างกันประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นวิวนะคะ วิวในยามค่ำคืนของสิงคโปร์ซึ่งแฟนก็อยู่วันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็จะบินกลับแล้วตอนที่แฟนมาตอนนี้ฝนมันตก แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้ว ก็สามารถเดินดูได้ ตอนนี้ก็อีก10นาทีก็ อีก10นาทีจะปิดแล้วที่เนี่ยแฟนก็มาตอนช่วงเวลาสุดท้ายเดี๋ยวจะไปตัว บาร์ต่อ ส่วนนี้ก็เป็นเมนูนะคะบน บาร์สปาโก้ ก็เป็นพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยก็คือบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ตรงนู้นก็จะเห็นวิวต่างๆนานา สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ฟักแฟงกำลังจะกลับไทยแล้วนะคะ ที่สุดของการเที่ยวสิงคโปร์อ่ะพูดสรุปหน่อยละกัน รู้สึกประทับใจ อะไรมากที่สุดก็น่าจะเป็นเล่นบันจี้จัมป์มั้งสนุกสุดแล้วชอบบันจี้จัมป์ที่สุดแหละสุดยอดแล้วแล้วก็ Universal ก็เล่นไม่ได้ครบทุกเครื่องนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เล่นอันที่มันดังๆสนุกสุดน่าจะเป็นไออันนั้นมั้งรถไฟเหาะแต่ว่าเราผ่านไอตัวบันจี้จัมป์มาแล้วไงพอไปเล่นรถไฟเหาะหรือว่าตัวไซคอนมันจะมีไซคอนกับตัว Human ตัว Human มันจะเป็นเหมือนนั่งรถอะแต่ตัวไซคอนอะมันจะเป็นห้อยขา มันก็น่าจะสนุกกว่า รู้สึกสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าบ้านเมืองเขาสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วย เมืองเขาไม่ได้ใหญ่มาก feel กรุงเทพบ้านเราแต่ว่าเหมือนเล็กเหมือนประมาณเล็กกว่ากรุงเทพบ้านเราอีก ส่วนเรื่องอาหารฟักแฟงให้เพื่อนที่เป็นคนสิงคโปร์เขาพามาเที่ยวอ่ะส่วนใหญ่อาหารก็เลยจะเป็นอาหารอร่อย ส่วนใหญ่อาหารจะอร่อยสรุปคือทริปนี้ประทับใจสุดคือการเล่นบันจี้จัมป์รู้สึกอยากเล่นอีกรอบหนึ่งเอาไว้ข้างหน้าแฟนจะไปที่ไหนเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยแฟนก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน ส่วนครั้งหน้าแฟนจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปทำอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แฟนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะ